อย่างกรณีของบริษัท แอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นการจองซื้อโดยทั่วๆไปนะครับ แต่เป็นการจองซื้อโดยที่มีข้อตกลงในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้กับประเทศไทยด้วย ทีนี้การที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้กับประเทศไทยเนี่ย บริษัทก็จำเป็นจะต้องหาผู้ที่จะมารับเทคโนโลยีนะครับ ไม่ใช่ ว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยทั่วๆไปได้ คนที่จะมารับถ่ายทอดเทคโนโลยีในช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่มาเรียนการทำวัคซีนแบบปกติทั่วๆไป แต่ต้องเป็นคนที่พร้อมที่สุด มีความสามารถมากที่สุดที่เขามั่นใจที่สุด แล้วบริษัทแอสตราเซเนกาก็ได้มีการทบทวนคุณสมบัติ ของ บริษัทต่างๆในประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าเดียว แต่ก็เห็นได้ว่า มีเพียงบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เท่านั้นนะครับที่มีศักยภาพในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตในรูปแบบของ Viral Vector Vaccine ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปเลือกเอาบริษัทเอกชนใดๆมาทำก็ได้นะครับ แม้กระทั่งองค์การเภสัชกรรมของกระทรวงสาธารณสุขเอง ศักยภาพก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตนี้ เพราะมันเป็นการ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ต้องมีความพร้อม แล้วคนที่จะมาสอนก็ต้องไม่เสียเวลามากจนเกินไป เพราะมันมีความเร่งด่วน งั้นเพราะฉะนั้นแอสตราเซเนกาเป็นผู้คัดเลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ครับ ซึ่งเกิดจากการที่เรามีเครือข่ายการทำงานร่วมกันระหว่าง มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดกับเครือ SCG นะครับ แล้วเครือ SCG ก็เป็นหน่วยงานที่ พัฒนาเรื่องของ Innovation Collaboration กับทางมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดมาอย่างต่อเนื่อง ก็ได้เจรจาดึงให้ แอสตราเซเนกา มาประเมินศักยภาพบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ พร้อมกันนั้นในเวลาเดียวกันนะครับ แอสตราเซเนกาเขาก็มีนโยบายในการขยายฐานกำลังการผลิตไปทั่วโลก และต้องการกำลังการผลิตในจำนวนมากนะครับ ต้องเป็นระดับ 200 ล้านโดสต่อปีขึ้นไปเขาถึงจะพิจารณา ซึ่งเมื่อมาพิจารณาคุณสมบัติศักยภาพของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จึงเข้าได้กับ หลักเกณฑ์ที่แอสตราเซเนกาต้องการ ผมต้องเรียนเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ การที่ประเทศไทยได้ข้อตกลงในการทำงานลักษณะนี้นะครับ มีหลายประเทศอื่นๆ อยากได้ ข้อตกลงในทำนองเดียวกันนี้กับเรา นะครับ มีผู้ที่พยายามจะแข่งเข้ามาเพื่อที่จะให้บริษัทแอสตราเซเนกาคัดเลือกนะครับ แต่ด้วยความพยายามของพวกเรานะครับ ที่ทำงานกันเป็นทีมประเทศไทยนะครับ ทั้งกระทรวงสาธารณสุข สถาบันวัคซีนแห่งชาติ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ แล้วก็เครือ SCG พวกเราใช้ในเรื่องของการเจรจาและแสดงศักยภาพให้เขาเห็น รวมทั้งนะครับ รัฐบาลก็ได้แสดงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนพัฒนาศักยภาพบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ซึ่งเดิมผลิตเพียงแค่ ชีววัตถุหรือว่ายาที่ใช้ในการเพิ่มจำนวนเม็ดเลือด ในผู้ป่วยไตวายเรื้อรังเท่านั้นนะครับ ให้สามารถที่จะปรับศักยภาพการผลิตให้มาผลิตวัคซีนชนิด viral vector ได้นะครับรัฐบาลก็ให้การสนับสนุน งบประมาณ 595 ล้านบาท บวกกับทางด้าน SCG สนับสนุนอีก 100 ล้านบาทนะครับเพื่อมาจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆให้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์พัฒนาขีดความสามารถจนเข้าคุณลักษณะของบริษัทแอสตราเซเนกาได้จนเขาคัดเลือกเรานะครับมันเป็นความพยายามของทีมประเทศไทยนะครับมันไม่ได้เกิดเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะครับนึกอยากจะทำก็ทำไม่ได้นะครับเราต้องมีพื้นฐานอยู่เดิมซึ่งเป็นพื้นฐานที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ได้ทรงพระราชทานไว้ แล้วทรงวางแนวทางไว้เลยครับว่า our loss is our gain นะครับหมายถึงว่าบริษัทการผลิตยาชีววัตถุเนี่ยมันต้องลงทุนมหาศาล นะครับแล้วรายได้หรือว่าผลกำไรในแต่ละปีเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะมาคืนทุนได้ภายในระยะเวลารวดเร็วมันจึงเป็น our loss หมายถึงเป็นการขาดทุนแต่เพื่อกำไรครับเพื่อกำไรคือการที่ประเทศไทยเรามีศักยภาพในการผลิตยาชีววัตถุลดการนำเข้าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นมูลค่าที่มากกว่า ส่วนที่ขาดทุนไปเสียอีกนะครับแต่เป็นการประหยัดงบประมาณในส่วนของภาพรวมของงานทางด้านสาธารณสุขซึ่งส่วนนี้ คนที่ไม่เห็นเนี่ยก็อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเป็นการไปสนับสนุนบริษัทที่มีการขาดทุนแต่จริงๆไม่ใช่ เพราะนี่เป็นไปตามหลักปรัชญาที่ทาง ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้ให้เรานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำมาต่อเนื่องนะครับแล้วการที่เรามีต้นทุนทางด้านคนทางด้านความรู้ศักยภาพที่เรามีนะจึงเป็นเหตุให้เราได้รับการคัดเลือกจากบริษัทแอสตราเซเนกาในวันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้มีการทำไว้แต่ก่อนเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาวันนี้ไม่มีแล้วเราก็ไม่มีวัคซีนที่จะเข้าถึง การที่เราได้เข้าถึงวัคซีน 26 ล้านโดสแล้วที่รัฐบาล ได้อนุมัติให้ไปเจรจาจองซื้อเพิ่มอีก 35 ล้านโดสเป็น 61 ล้านโดส ทั้งหมดก็จะเพื่อจะจัดหาวัคซีนมาให้เพียงพอต่อความต้องการ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่มีวัคซีนเพียงพอ มีเพียงพอแน่นะครับสำหรับความต้องการของพวกเราทุกคน เพราะด้วยความที่เรามีศักยภาพการผลิตวัคซีนภายในประเทศอันนี้ประการหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะผลิตวัคซีนได้เองแม้ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการจำหน่ายของแอสตราเซเนกาแต่ก็อยู่บนฐานความร่วมมือ แล้วเราก็จะสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ในอนาคตด้วยนะครับหากจะมีการระบาดของโรคติดต่ออุบัติใหม่ ดังนั้นเนี่ย การที่บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เข้ามาร่วมในการทำงานในลักษณะทีมประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องน่าสรรเสริญ เพราะบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ต้องหยุดการผลิต สินค้าหรือว่าชีววัตถุที่มีอยู่เดิม นะครับที่มีอยู่เดิมทั้งหมดนะครับที่สร้างรายได้ในแต่ละปีเนี่ยต้องหยุดไป นะครับแล้วมาพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตวัคซีนทุกวันนี้ทำกัน 24 ชั่วโมงตลอด 7 วันนะครับเพื่อให้ได้วัคซีนให้ได้ตรงตามที่เราคาดหมายไว้ และอย่างที่ได้ เคย นำท่านดร.ทรงพลดีจงกิจเนี่ยครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์มาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้วเมื่อตอนปีใหม่นะครับณเวลานี้เราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำทางบริษัทแอสตราเซเนกาส่งวัคซีนมาให้เราเพียงแค่1 cc นะครับ แล้วเราต้องขยายกำลังการผลิตให้ได้ 2,000 ลิตรนะครับจาก1 cc นั้น ซึ่งต้องใช้ความสามารถ อย่างมากนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ สยามไบโอไซเอนซ์ ที่มีอยู่ตอนนี้ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะผลิตวัคซีนให้ได้ตามระยะเวลาที่กำหนดให้ได้จำนวนตามที่กำหนด และเมื่อเราดูข้อมูลแล้วเราก็ เป็นที่น่าพอใจอย่างมากว่าเป็นไปตามแผนทั้งสิ้นแล้วก็มั่นใจมากว่าเราจะได้วัคซีนแน่นะครับในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน แล้วก็เป็นคุณภาพวัคซีนตรงตามที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดและบริษัทแอสตราเซเนกากำหนด นะครับนอกจากนี้การสนับสนุนเอกชนเนี่ยนะครับไม่ได้เพียงแต่บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้ของงบประมาณมาเพื่อการสนับสนุนหน่วยงานทุกหน่วยงานภายในประเทศนะครับเพื่อจะวิจัยพัฒนาวัคซีนให้ได้นะครับในอีกทางด้านหนึ่งนอกจากรับถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเราก็วิจัยพัฒนาภายในประเทศตอนนี้คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบประมาณมาแล้วครับสำหรับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบริษัทไบโอเน็ตเอเชีย บริษัทบายาไฟโตฟาร์มนะครับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกหน่วยงานนะครับที่กำลังวิจัยกันเป็นทีมประเทศไทยก็จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยนะครับ ที่เป็นงบประมาณที่จัดสรรลงมาเพื่อสนับสนุนการวิจัยพัฒนาวัคซีนโควิด -19 เพื่อเป็นกำลังสำรองนะครับ แม้ว่าเราจะวิจัยได้ช้าแต่เราก็มั่นใจว่าเรามีวัคซีนที่ดีอยู่ในมือแล้วถ้าเราได้วิจัยเดินหน้าไปเนี่ยเราก็จะมีวัคซีนของเราเองด้วย นอกจากนี้นะครับ หน่วยงานที่ชื่อว่า Biotech ของสวทช.นะครับ ก็กำลัง พัฒนาวัคซีนในรูปแบบ Viral Vector ตั้งแต่ต้นน้ำจากห้องแลบจากห้องปฏิบัติการเองเลย ซึ่งถ้าทำตรงส่วนนี้แล้วมาเชื่อมต่อกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ มันก็จะเป็นจุดในเรื่องของการที่เราทำได้เองตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ งั้นเทคนิคศักยภาพทั้งหมดนะครับการจัดหาวัคซีนทั้งหมดก็เพื่อที่จะมาจัดการเพื่อให้มีวัคซีนโควิด -19 ให้กับพี่น้องประชาชนไทยนะครับแล้วผมขออนุญาตนำเรียนนะครับ วัคซีนที่ได้จัดหาที่เราตั้งเป้าไว้ 50% เนี่ยมันเป็นแค่เป้าของปี 2564 นะครับต้องนึกถึงจำนวนวัคซีนที่จะมานะครับถึง 66 ล้านโดส 70 ล้านโดสอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย การที่จะกระจายออกไปในช่วงเวลาที่มีอยู่เนี่ยต้องใช้ความสามารถอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง เดือดร้อนว่าจะเป็นต้องหาวัคซีนมาให้ได้ทีเดียว เต็ม 100% ของประชาชนไทยนะครับ จากการคาดการณ์ของยูนิเซฟนะครับ คาดหมายเลยครับว่าปลายปีนี้นะครับจำนวนวัคซีนเนี่ยจะมีเพียงพอกับประชากรทั้งโลกด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอเรียนย้ำนะครับว่าวัคซีนเนี่ยมันมีเพียงพอ เพียงแต่ณเวลานี้มันเป็นการใช้วัคซีนในภาวะเร่งด่วน การรีบร้อนนำวัคซีนมาใช้ อาจจะมีข้อเสีย เหมือนผมอยากจะเรียนให้ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ หรือผู้ที่มีข้อมูลไม่ครบนะครับ ต้องใช้ความสามารถในการตรวจสอบข้อมูลให้มากกว่านี้ แล้วเราจะเห็นว่าบางประเทศที่มีการใช้วัคซีนไปก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีรายงานของการเจ็บป่วยอันผลมาจากวัคซีน ซึ่งมันจะสะท้อนในเรื่องของความมั่นใจต่อการใช้วัคซีน ถ้าเรารีบร้อนนำมาใช้ นะครับ แล้วก็จะเกิดความไม่ปลอดภัย เพราะวัคซีนเรามาใช้กับผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง เราต้องให้มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย จริงอยู่อาจจะมีเรื่องของผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ แต่มันเป็นผลข้างเคียงที่ยอมรับได้โดยทั่วไป อันนั้นไม่เป็นไร นะครับ แต่ผลข้างเคียงที่อาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรง ข้อนี้เราต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง งั้นการรีบร้อน โดยที่ไม่ใช้ข้อมูลอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ แล้วก็ใจเร่งอยากจะใช้เพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเกิดผลเสียก็เป็นได้ครับ ซึ่งสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้ใช้ความพยายามนะครับ ที่จะประสานงานขอข้อมูลจากผู้ผลิตวัคซีนต่างๆนะครับ เพื่อให้เราได้ข้อมูลที่ชัดเจน จัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพให้กับพี่น้องประชาชนไทยครับ แล้วในจำนวนที่เพียงพอด้วย ทั้งหมดก็อยากจะนำเรียนนะครับ เพื่อที่จะลดความเข้าใจผิด แล้วก็ขอให้ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ช่วยกรุณา ใช้ข้อมูลให้ครบถ้วน อย่าใช้ข้อมูลแต่เพียงด้านเดียวที่หรือว่าใช้ข้อมูลตามที่ นึกคิดเอาเองตามประสบการณ์เดิมๆ โดยที่ไม่ใช้ข้อมูลแวดล้อมที่ครบถ้วนนะครับ เพื่อลดความเข้าใจผิดของพี่น้องประชาชนครับ ส่วนเงินทุนที่สถาบันวัคซีนแห่งชาติได้รับงบประมาณจากรัฐบาลสนับสนุนให้การพัฒนาศักยภาพของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ จำนวนเงินทั้งหมด ในวงเงิน 600 ล้านบาทเนี่ยนะครับ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ได้สัญญาเขียนไว้ในตัวสัญญาการรับทุนเลยนะครับว่าเมื่อผลิตวัคซีนได้แล้ว นะครับ ได้ตามมาตรฐานของบริษัทแอสตราเซเนกานะครับ จะคืนวัคซีนในจำนวนเท่ากับ ทุนที่ได้รับจากสถาบันวัคซีน คืนให้กับรัฐบาลไทยด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยการสนับสนุนบริษัทแอสตราเซเนกาบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ไม่ใช่เป็นการให้เปล่า แต่เป็นการสนับสนุนเพื่อให้เพิ่มศักยภาพให้เกิด การถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ได้ และเมื่อผลิตวัคซีนได้แล้ว บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จะคืนวัคซีนให้เท่ากับจำนวนเงินที่ได้รับทุนไป ซึ่งไม่เคยเกิดมาก่อนนะครับ ปกติเราก็ให้ทุน ไปลักษณะให้เปล่า แต่บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เป็นผู้เสนอเองว่า เพื่อ ลดข้อสงสัยต่างๆในการสนับสนุนเอกชน จึงแสดงเจตจำนงไว้ในสัญญาการรับทุนเลยครับว่าจะคืนวัคซีนให้กับรัฐบาลไทยด้วยในจำนวนที่เท่ากันในทุนที่รับไปด้วย ดังนั้นเนี่ย ข้อกล่าวหาอันเลื่อนลอยและคลาดเคลื่อนเนี่ยควรจะหมดไปนะครับและไม่ควรจะไปโยง กับเรื่องของการทำงานของสถาบันที่พวกเราเคารพรักครับ